ท่านที่ปรึกษาครับ
ขอบคุณครับท่านประธานที่เคารพครับ ผมโอเลี้ยงเชิญยิ้มครับ ที่ปรึกษาฝ่ายรัฐบาลครับ ในเรือนจำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่เรือนจำกลาง กรุงเทพมหานครแล้วก็หรือจะเป็นเรือนจำบางขวางเลย สีคิ้ว ผมเองเนี่ยก็เคยนำทีมตลกเข้าไปแสดง หลายครั้งครับให้นักโทษ ได้ดูในวันพบญาตินะ ผมได้พบกับเขาแล้วก็รู้สึกว่า แต่ละคนที่มาอธิบายมาระบายความในใจว่าตัวเองไม่ได้ตั้งใจด้วยความโทสะโมหะ ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำฆ่าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำผิดอะไรต่างๆเนี่ย แต่มันโทษมันมาถึงตรงนี้แล้วเขาก็ต้องยอมรับ ผมก็เห็นใจครับ ก็น่าเห็นใจแต่ว่าบางคนเขาก็ฝึกอาชีพได้ทำ สิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ออกมาขาย อย่างที่อาจารย์โค้กบอกแล้วไลฟ์สดขายเฟอร์นิเจอร์ของเรือนจำ ผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดี ที่จะช่วยกระจายรายได้ในเรือนจำด้วยนะครับอันนั้นผมเห็นด้วยที่ตะกัวป่าผมก็ไปมาแล้ว นักโทษที่นั่นก็เยอะมากทั้งผู้หญิงฝั่งหนึ่งผู้ชายฝั่งหนึ่งแต่ผู้หญิงจะเป็นพวกเภสัชเยอะนะครับ
ทำไมมีเภสัชเข้าไปเยอะได้ยังไงครับ
ขายยาบ้าครับท่านประธานครับ ครับเป็นพวกเภสัชเยอะ
ไม่ไม่มีใบอนุญาตอะสิ
ไม่มีใบอนุญาตครับ ที่บางขวางเนี่ย พอเล่นตลกเสร็จแสดงเสร็จปุ๊บเราก็ลาผู้บัญชาการเรือนจำ เดินลงมามาเจอคนหนึ่งกำลังดายหญ้าอยู่ข้างนอกอยู่ตรงกำแพง เราเลยเข้าไปถามน้องครับ น้องติดคุกคดีอะไรครับ อ๋อผมคดีฆ่าครับ ฆ่าใครครับ ฆ่าคนที่มาเรียกผมว่าไอ้น้องครับ เท่านั้นครับท่านประธานครับผมรีบลาท่านผู้บัญชาการเรือนจำออกจากคุกไปเลยครับท่านประธาน
เกือบไปแล้ว
เกือบไปแล้วครับแล้วก็ผมเห็นด้วยกับท่านรองนายกผมนะ ที่ว่าบรรยากาศสร้างในทุ่งนาเนี่ย เรือนจำเนี่ยไปฟังเสียงบรรยากาศเสียงสัตว์เสียงกบเสียงอึ่งอ่างที่บอกหมื่นเดือนกว่าเดือนกว่าก็จะออกใช่ไหม ทีนี้กบก็จะไม่ให้กำลังใจกบก็จะบอกว่า จบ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 อ่าพอจบเสร็จปุ๊บออกจากเรือนจำมาปุ๊บก็จะมาเจอเป็ดพากลับบ้านครับเป็ดก็จะบอกกลับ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 เป็ดนำทางกลับบ้าน ไปเจอตุ๊กแกที่บ้าน กลับแล้ว กลับแล้วครับ ท่านประธานครับขำไหมครับไม่ขำนั่งลง
ฟังแล้วให้กำลังใจดีมาก แต่มามาถึง ผู้อภิปรายจากพรรคฝ่ายค้านนะ ท่านสมชายหนองฮีครับเรียนเชิญครับ
ชื่นชมคุณโค้กซีโร่ผมเคยดูรายการของท่านนะครับแต่สิ่งที่จับได้คืออะไรท่านประธานเสียแป้งไม่หนีหรอกถ้าการปฏิบัติมันมาตรฐานเดียวกันมันสองมาตรฐานเพราะฉะนั้นเนี่ย ราชทัณฑ์ในฝันนั้นเนี่ยท่านประธานครับ ข้อเท็จจริงในฐานะที่เข้าออกบางขวางเป็นว่าเล่นเนี่ย เล่าให้ท่านประธานฟังว่าไอ้เวลานอนเนี่ยนะฮะท่านโคกก็จะรู้ผ้าห่มสามผืน ผืนหนึ่งทำหมอนผืนหนึ่งปูนอนผืนหนึ่งเนี่ยก็เอาไว้ห่ม แล้วนอนเนี่ยต้องนอนตะแคง
ทำไมอะครับ
มันไม่มีที่ครับท่านประธานเบียดเสียดยัดเยียดกันมาก
ทำไมไม่ทำเป็นชั้นๆนะครับ
ถ้ามันท่านทำได้อย่างท่านพนมว่ามันก็ดีสิครับงบประมาณไม่ไม่มี นะใช้ชีวิตเนี่ยท่านประธานเฉพาะเช็คผู้ต้องขังนับผู้ต้องขังท่านประธานว่าวันหนึ่งนับกี่รอบ
กี่รอบอะครับ
ห้ารอบครับท่านประธาน
แล้วจะมีเวลาไปทำอย่างอื่นเหรอครับ
ก็ นี่เออาเดี๋ยวก็นับเดี๋ยวก็ต้องเช็คเจ็ดโมงเช้ากินข้าวแปดโมงออกกองงานนะเที่ยงกินข้าวเข้าเที่ยง บ่ายสองครึ่งกินข้าวเย็น
โอ้กินเร็ว
บ่ายสามเข้าโรงนอน สองทุ่มทีวีปิด
อย่างนี้ก็ไม่ได้ดูสภาทอล์คเลยครับ
เพราะฉะนั้น ไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยราชทัณฑ์ในฝันเราต้องทำราชทัณฑ์ให้เป็นคุกทิพย์
ครับ
เพราะว่าทิพย์เนี่ยมันย่อมาจากคำว่าทิพยสถาน
อ๋อ
วิมานของเทวดาครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่
คุณสมบัติของนักโทษเทวดาต่อไปเนี่ยใครๆเนี่ยอยากจะเป็นนักโทษเทวดาคุณสมบัตินักโทษเทวดาข้อแรกเลยท่านพนม ต้องมีความสามารถในการโกง โกงเก่งมากแม้กระทั่งวิธีติดคุก ข้อที่สอง
ลีลาน่ารักมากเนี่ย
ข้อที่สอง ต้องมีเนติบริกร คอยรับใช้หาช่องว่างทางกฎหมาย คุณสมบัติข้อที่สามเวลาป่วย คุณต้องป่วยแบบรักษาไม่หาย ป่วยอมตะนิรันดร์การเทิน ป่วยไปเรื่อยๆจากวันเป็นปีจากปีเป็นเดือนบางทีก็อยู่บ้านบางทีก็อยู่โรงพยาบาลเอ๊ะ อยู่อย่างนี้ท่านประธาน
ท่านพูดถึงใครครับ
นะ ข้อที่สี่ ต้องมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ที่ทำตัวเหมือน กระทรวงเกษตร
เป็นยังไงครับ
เอาหูไปนาวตาไปไล่ครับท่านประธาน
โอ้
ไม่สนใจงานตัวเองนะนะและข้อที่ห้า เนี่ยในสภาสัพเพเหระสภาสถานแห่งนี้ต้องมีองครักษ์ พิทักษ์นักโทษเทวดา ใครพาดพิงถึงไม่ได้ต้องลุกขึ้นประท้วงต้องประท้วงไม่อยู่ในประเด็นพูดถึงคนที่สามไม่ได้ประท้วง พวกนี้จะถือคติว่าด่าพ่อด่าแม่ยังพอคบ ด่านักโทษเทวดาที่เคารพคบไม่ได้
ท่านสมชายพูดถึงใครลุงป้อมรู้เปล่าครับเนี่ย
รู้ลุงป้อมไม่รู้อยู่แล้ว สุดท้าย เราต้องพลิกวิกฤตเป็นโอกาสท่านประธาน Thailand only ครับ ถ้าเป็นสิ่งของนี่คือ rare item คือเป็นสิ่งของที่หายากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากดูนักโทษเทวดาตัวเป็นๆเนี่ยลิฟต์นี่มันก็ขึ้นลำบากบางทีก็ลิฟต์เสียกล้องเสียโน่นนี่นั่นเสีย เราก็เอาอย่างนี้เลยท่านประธานทำกระเช้า แทนที่จะขึ้นภูกระดึงเนี่ยไม่ต้องเอามาขึ้นชั้นสิบสี่นี่แหละ ถ่ายทอดขายลิขสิทธิ์ไปทั่วโลกท่านประธาน
โอ้นี่จะดังเป็นเหมือนน้องลิสาเลยแหละ
ลิขสิทธิ์นี่มันต้องขายแพงกว่าฟุตบอลโลกอีก ผมอยากจะจบด้วยเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง มีคณะผู้พิพากษาจากประเทศไทยนี่แหละครับ ไปศึกษาดูงานประเทศเพื่อนบ้านของเรา ไกด์ก็แนะนำโน่นนี่นั่น ผู้คณะผู้พิพากษาไปเห็นตึกตึกหนึ่งเอ้นี่ คุณไกด์ตึกอะไรเหรอสวยเลย ไกด์ก็บอกว่าอ๋อนี่คือตึกกองบัญชาการกองทัพเรือครับ คณะผู้พิพากษาหัวเราะกลิ้งเลยบอกเฮ้ย ทำไมคุณมีกองบัญชาการกองทัพเรือคุณไม่มีทะเลนี่ ไกด์ก็เลยบอกคณะผู้พิพากษาว่า ก็เหมือนประเทศไทยนั่นแหละครับ ความยุติธรรมไม่มียังมีกระทรวงยุติธรรมเลยครับขอบพระคุณครับท่านประธาน
โอ้โห ท่าน ท่านสมชายพูดแบบนี้เนี่ยได้เลือกชั้นของตัวเองหรือยังครับ พูดซะเต็มเหนียวเลยนะ ท่านสสเดียวครับ
เอ่อเขาบอกว่าประเทศนอกมี กองทัพเรือแต่ไม่มีทะเลใช่ไหมครับ มันก็เหมือนกับประเทศไทยนี่แหละครับมีเรือดำน้ำแต่ไม่มีเครื่องขอบคุณครับ
ครับ แต่ละคนพูดมานี่ได้เลือกชั้นให้ตัวเองหรือยังนะ ลุงลุงป้อม
เรื่องเรื่องเรือดำน้ำครับ
อ่าเกี่ยวกับลุงป้อมพอดีเลย
เออผมก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันครับ
แล้วเครื่องอยู่ไหนอะครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ลุงป้อมไม่รู้ก็ไม่ต้องถามหาใครแล้วนะ ครับเชิญเชิญท่านโค้กซีโร่ครับ
ชื่นชมท่าน สมชายนะครับรู้ รู้หัวอกนะครับการ เป็นนักโทษที่อยู่ข้างในเรือนจำนะครับว่ามีปัญหาที่พูดมานี่ใช่เลยฮะ นะไม่มีใครอยากเข้าไปเพราะหนึ่งเลยหมอน เอ่อหมอนผืนหนึ่งนะผ้าปูผืนหนึ่งผ้าห่มผืนหนึ่งนะหลับไปหลับหลับถ้าคนหลับสนิทนี่ตื่นมาหายหมดเลยก็มี
เสื้อผืนหมอนใบหายหมดเลย
นะฮะ ครับจากที่มีก็หายหมดเลย นะแล้วก็อยากจะฝากนิดนึงนะท่านประธานเพื่อนๆผมนะเคยบอกว่า สิ่งที่เขารอคอยนะไม่ใช่คือการปลดปล่อย สิ่งที่เขารอคอยคือ ข่าวข่าวทางบ้าน ลูก พ่อ แม่ ความเป็นอยู่ ของคนข้างนอก แต่เชื่อไหมฮะท่านประธาน จดหมายฉบับหนึ่งนะ กว่าจะไปถึงนักโทษของเราแต่ละคน มันยากมากเขาหาตัวไม่เจอก็คือปล่อยปละละเลยนะจดหมายนั้นก็จะไม่ถึงมือนะบางคนเขาก็คิดว่าญาติเขาทิ้งแล้ว ฝากถึงกระทรวงที่เกี่ยวข้องหน่อยฮะ ตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยฮะว่าอยากจะให้ลงมาแก้ไขกับเรื่องนี้นะ แล้วก็อยากจะอยากจะถามท่านสมชายฮะ ท่านสมชายอยู่เรือนจำไหนฮะปีไหนฮะ
ไปบรรยายครับท่านครับ
เพื่อเพื่อเพื่อเจอ <laughs> ขอเพื่อ ขอโทษทีครับขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับเราเราได้รู้ข้อมูลที่เป็นจริงแล้วก็เป็นเรื่อง ที่ลึกที่อยู่ภายในนะครับวันวันนี้ไหนๆน้องลิสามาร่วมสภาทอล์กเนี่ยนะ แม้กระทั่งเป็นเรื่องราชทัณฑ์ในฝันเนี่ย ก็อยากให้มีความเห็นกับพวกเราด้วยนะครับ นะเชิญครับ
ค่ะกราบเรียนท่านประธานที่เคารพนะคะ แล้วก็สมาชิกสภาทอล์คทุกท่านนะคะ คุกไทยเนี่ยนะคะ ไม่รู้ว่าทางรัฐบาลเนี่ยทราบหรือเปล่าว่าไปไกลระดับโลกแล้วนะคะ คุกไทยเราอะค่ะ
อ๋อมีชื่อเสียงไประดับโลกเลย
ใช่ค่ะ คือเราเราควรจะทำเป็นให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยคุกไทยของเรา เราจะได้เรียก ชาวต่างชาตินะคะ เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศเรา แล้วก็จะสร้างรายได้ให้กับประเทศได้นะคะ แล้วหนูก็จะเอาลูกชิ้นไปให้นักโทษนะคะ กินโชว์นักท่องเที่ยวค่ะ ก็จะได้ทำรายได้ให้กับประเทศเราได้ด้วยค่ะ ฝากท่านประธานไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหแนวความคิดแบบนี้เนี่ย สงสัยราชทัณฑ์ต้องเตรียมนักโทษไว้เยอะๆเลยนะครับ เอาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ อ่าท่านประธานซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย คุณอิงอุ้งเนี่ยก็นั่งอยู่ตรงนี้ก็อยากให้ให้ความเห็นในเรื่องนี้เลยนะครับเชิญครับ
ค่ะท่านประธานดิฉัน อิงอุ้งแพรเมืองการนะคะก็ถ้าได้น้องลิสามาช่วยนะคะทุกๆอย่างก็จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้คนไทยเรานะคะก็จะอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้ไปพร้อมๆกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห อันนี้แหละครับน้องอิงอุ้งตัวจริงเลยครับ นะถ้าเสียงแบบนี้แล้วก็ใช่เลยนะ อ้าวคราวนี้มาถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งผมไม่มั่นใจว่าเกี่ยวกับราชทัณฑ์ตรงไหนนะครับ
ท่านประธานสภาทอล์คที่ฮักเป็นอย่างยิ่ง กับผมเจ้ากระทรวงวัฒนธรรมได้ฟัง การอภิปรายกันที่เรียกกันว่าถึงพริกถึงขิง ถึงคุกถึงคน ที่เรียกกันว่ามีแต่การบทลงโทษ ที่เป็นการทรมาน เป็นการสร้างให้ทุกคนนั้นเกิดอาการคับแค้น
ร้องไห้นี่จะมีเนื้อหาไหมครับ
ประหยัด ท่านประธานครับแต่คนล้านนาฮ้องทุกอย่างในการกักขังคือคอกครับ คอกคือการกักขัง ดังนั้นการทำผิดนั้นในสมัยอดีตนั้นเขาใจป้าหลวงผู้ใหญ่บ้านกำนันเป็นคนดูแลคุมขัง ซึ่งสุขสบายด้วยการตัดสินแบบธรรมชาติ โอกาสนี้เจ้ากระทรวงวัฒนธรรมขอรื้อฟื้นขนบ ขอรื้อฟื้นธรรมเนียมขอรื้อฟื้นประเพณีแห่งการกักขัง ด้วยวิธีการ หล่อหลอมจากจิตวิญญาณ
มีจิตวิญญาณมาอีกแล้วนะครับ รู้แล้วน่ากลัวมากนะ
ท่านประธานรู้ครับว่าอุปนิสัยของคนแต่ละภูมิภาคบ่เหมือนกัน คนล้านนาในอดีตครับ มีอะไรอย่างก็บ่ไปทำร้ายคนอื่น ถ้าทางใต้กับทางเหนือแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ดู
โดยอุปนิสัยและจิตวิญญาณ
ดูจะนุ่มนวลอ่อนหวาน
ครับ ทางเหนือนี่นะครับสุมาเตอร์ครับ ผัวหรือสามีไปมีภรรยาน้อยภรรยาใหม่ เมียหลวงเนี่ยครับ ลูก เสียอกเสียใจ แล้วก็ฆ่าตัวตายครับ
ร้องแบบรวบรัดได้ไหมครับ
ได้ครับท่านประธาน เสร็จแล้วท่านดูอุปนิสัยทางใต้นะครับเมียน้อยมึงอยู่ไหน เมียน้อยมึงอยู่ไหน กูจะไปฆ่าเมียน้อยมึง
โอ้ดุดูมาก
ดุมากมันก็เกิดการคนล้นคุก ก็หมายความว่าบ่ต้องสร้างคุกเพิ่มแต่สร้างคุกนะครับโดยขังจิตวิญญาณแห่งความเลวร้ายไว้ในใจเขาบ่ให้ออกมาขจายไปสู่ทุกๆคนนี่คือความปรารถนาดีของ ผู้ที่เรียกกันว่าเจ้ากระทรวงวัฒนธรรม ตรงนี้ขาดไปบ่ได้ครับเจ้ากระทรวงวัฒนธรรมมองว่านี่สิ่งสำคัญบ่สามารถสร้าง สองหมื่น ล้านสร้างตึกเป็นสองร้อยห้องบ่ต้องสร้าง บ่ต้องไปเตรียมอัยการบ่ต้องแจกผ้าห่มบ่ต้องนอนห้าองศาคุกก็มีไว้แค่ขังหมูขังหมาแล้วครับบ่มีโอกาสขังคนที่สำคัญเพราะคนได้ล้อมคอกตัวเองไว้แล้วบ่ทำร้ายใครอยู่ด้วยความอิสระของตัวเองประณีตกับอารมณ์และที่สำคัญครับสร้างสรรค์อารมณ์ด้วยไปอยู่ที่ล้านนากันให้หมดนะครับนะ
ขอบคุณเด้อ ขอบคุณครับขอบคุณครับท่านสมาชิกครับนะเราอภิปรายมาถึงเวลานี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับ สมาชิกสภาทอล์คและก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อที่จะตอกย้ำว่า ความยุติธรรมเท่านั้นนะครับที่จะทำให้บ้านเมืองเกิดความสงบเรียบร้อยได้สำหรับวันนี้ปิดประชุมครับ
ก็ขอฝากสำหรับคนที่คิดจะทำผิด หรือกำลังทำผิดอยู่นะฮะก็ในเมื่อศึกษาที่เราจะทำผิดแล้ว ควรศึกษาโทษของมันด้วยนะครับ ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะได้รับผลแค่ไหน และที่สำคัญเลยต้องคิดด้วยนะครับว่าถ้าวันที่เราโดนจับหรือว่าอะไรฮะต้องคิดด้วยนะครับว่าเราไม่ใช่คนเดียวนะ ครอบครัวเราด้วยครับ ที่ดึงเขามาติดกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นอย่าทำผิดกันเลย เชื่อผมอยู่ข้างนอกดีกว่า
สภาทอล์ค